สรุปภาพรวมกิจกรรมโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 พิธีถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ณ สนามหลังคาโค้งโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม ติดตาม และประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 8 มิถุนายน 2566 ณ ห้องโสตทัศนูปกรณ์ 2 อาคาร 3 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย การประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 วันที่ 8 มิถุนายน 2566 ณ ห้องโสตทัศนูปกรณ์ 2 อาคาร 3 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2566 วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย การเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ประจำปีการศึกษา 2566 วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ณ โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันครอสเวิร์ดได้รับรางวัลที่ 1 เกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เกมต่อคำศัพท์ภาษาไทย วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย รับมอบถ้วยรางวัล จากนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันครอสเวิร์ดวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย วงโยธวาทิตโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร วันที่ 25 มิถุนายน 2566 ณ บริเวณรอบตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พิธีสวนสนามของกองลูกเสือโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ประจำปีการศึกษา 2566 วันที่ 28 มิถุนายน 2566 ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย เจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อติดตามผลการเรียนและสภาพความเป็นอยู่ วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ณ บ้านเลขที่ 178/158 หมู่ 4 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร กองลูกเสือโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ณ ค่ายลูกเสือทีปังกรรัศมีโชติ จังหวัดสมุทรสาคร